สวัสดีครับ ทานข้าวเย็นครับ นะครับ แจ่วปลากระป๋อง ก้อยไข่มดแดง นึ่งผักหวาน กินครับ เอฟ ซี โอ้ยกดไข่มดแดงพี่น้องเลย ครับ
ไอไหมล่ะ
อืมไอครับเขาบอกกินเผ็ดจะไม่ได้เป็นเป็นปอบ นะครับ ฮะ
ก้อยไข่มดแดงเอาวะ
แก้ว ก้อยมดแดงกับปลากระป๋อง
พี่มนทำเยอะอยู่เอาแบ่งไปปะ เออ
อืม นะครับ นะครับกิน เดี๋ยวปลาป๋องไข่มดแดงครับพี่น้องเอ้ย
มีไหมล่ะไฟอ่ะ
เอาคือบอกบิวมันมาขายคือโอกาสมันนำนะ
ฮะ
บอกโอกาสมันก็เอาเก็บเก็บผักหวาน
เอาไก่มันหวานกินโลด
เฮ้ย
คนหูดเอาตัวเอาจกเขามา หูดเอา ยังโซ่บุหรี่นะเดี๋ยวเห็ดกิน
ว่าเห็น ครับ กินเข่าครับอืมไอ้โม่กินอยู่นี่ อืมโม่ กินเข่าครับ อืม
ผักหวานอร่อยเนาะ
อืม
กินเยอะๆถ้าแกงแล้วมันเบื่อก็นึ่งแบบนี้กินกับน้ำพริกดีกว่า จะได้ไม่เบื่อ แซ่บหวานดีแฮะ หวานหอม เคี้ยวหมดเลยเสียดาย
อืม
แจ่วแซ่บ
อืม เมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นอ่ะ
มึงบอกกูกินไก่มึงบอกกิน
หวานดีเนาะ สมชื่อผักหวาน
วันนี้ครับข้าว เอฟ ซี กินข้าวน้ำกันด้วยครับเด้อ
ล้างสามน้ำอะมดดำมันเยอะ
อืมเดี๋ยว
ขี้ฝุ่นมันเยอะ
ก็ไปทำมาบ่
ขี้ฝุ่น
อ๋อ
ขี้ฝุ่นมันเยอะกับ มดดำตัวเล็กๆมาเยอะ
อืม
เหม็นเหม็นกลิ่นมดดำ ถ้าไม่ล้างกินไม่ได้เลย ปกติ เดี๋ยวมากก็ต้องล้างแล้วก็เลือกสะอาดสะอาดใช่ไหมล่ะ
อืม
เหมือนที่เต่างอยเขาทำอ่ะ
เออ
ต้องอย่างนั้น วันนี้ก็ทอดปลามากินกับแจ่ว
อืม นี่เด้อ
เนี่ย
กินเขาก็เจ็บเจ็บ
มันหวานแล้วมันมันด้วยเนาะ
อืม
ทั้งหวานทั้งมันหวาน
อ่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี อ่ะขอบคุณมากครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย